สวัสดีค่ะ วันนี้เกษตรบ้านนาพาเฮ็ดพาทำนะคะ จะพาไปดูน้องเป็ดน้องไก่กันนะคะ วันนี้เราจะพาน้องเป็ดน้องไก่ ไปหาอาหารกินอย่างธรรมชาตินะคะ ออกมาแล้วนะคะ มาดูกันนะคะ มีทั้งเสียงน้องหมาน้องแมวด้วยนะคะทุกคน มาแล้วนางเอกของเรานะคะ เดินอกแอ่นมาแล้วนะคะ โอ้ น้องแมวก็ส่งเสียงเจี๊ยวๆ นะคะ มาแล้วค่ะ ไปเลยจ้า ไปหาไปสู่ธรรมชาติเลยนะจ้าน้องเป็ด ฝากพี่ๆ น้องๆ รับชมเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ฝากช่องน้อยๆ ของเกษตรบ้านนาด้วยนะคะพี่ๆ ไปแล้วนางเอกของเรา เดินสู่ทุ่งนาเขียวขจี สดชื่นมาก หมดหรือยัง มาอีกแล้วนะคะทุกคน มาแล้วนะคะ ไปเลย น้องๆ ดีใจมากนะคะ ดีใจที่เห็นธรรมชาติสดชื่นนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะพี่ๆ ฝากติดตามด้วยนะคะ เกษตรบ้านนาพาเฮ็ดพาทำ บ๊ายบายค่ะพี่ๆ จ้า เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า